ตอนที่ สาม วิธีเลือกครีมสำหรับคนทานคีโต ในตอนที่หนึ่งเนี่ยเราได้พูดถึงวิธีการเลือกครีมกันไปแล้วนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง เลือกครีมที่ทำมาจากนมหรือครีมแท้ สอง เลี่ยงครีมเทียมหรือครีมที่มีส่วนผสมของน้ำมันพืชครับ คลิปนี้ Healthy โฟร์ เราจะนำวิธีการเหล่านี้ไปตะลุยเลือกครีมกันครับ มาเริ่มกันที่ครีมประเภทแรกกันครับ นั่นก็คือ Half and Half Cream ครีมประเภทนี้จะมีไขมันนมอยู่ระหว่าง สิบจุดห้า ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ครีมตัวนี้จะตีขึ้นวิปฟูๆไม่ได้นะครับ ใช้สำหรับใส่ในกาแฟหรือทำขนมสูตรไขมันต่ำครับ ตัวแรก Half Cream ของ เอฟ แอนด์ เอ็น Magnolia ครับ เวลาเลือกซื้อเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือให้เราสังเกตที่ชื่อของครีมบนแพ็กเกจครับ ว่าเป็นครีมเทียม ครีมแท้ หรือครีมผสม เขาก็จะเขียนบอกไว้เลยครับ ให้เราเลือกที่เขียนว่าครีมแท้นะครับ เพราะถ้าเป็นครีมแท้เนี่ยแสดงว่าครีมตัวนั้นทำมาจากนมหรือครีมนั่นเองครับ อย่าง Half Cream ตัวนี้ครีมแท้ชนิดพร่องมันเนยพาสเจอร์ไรซ์ทำจากครีมแท้ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนะ ผ่านครับ ต่อมา สอง ดูที่ส่วนผสมครับว่าทำมาจากนมหรือครีมจริงไหม คือถ้าที่แพ็กเกจไม่ได้บอกไว้ว่าเป็นครีมแท้หรือเปล่า ก็ให้เราพลิกไปดูที่ส่วนผสมครับว่าทำมาจากนมหรือครีมหรือเปล่า อย่างอันนี้ครีมแท้จากนมโค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านทานได้ครับ ว่าง่ายก็คือให้เราดูทั้งชื่อและส่วนประกอบของครีมควบคู่กันไปนะครับ Sour cream เป็นครีมที่มีไขมันอย่างน้อย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ Sour cream นั้นจะได้มาจากการหมักครีมด้วยเชื้อแบคทีเรียที่ดี ทำให้ครีมมีรสเปรี้ยว สามารถใช้ทำซอส ทำอาหาร หรือนำไปทำขนมก็ได้ครับ Sour cream ของออริ อย่างแรกดูที่ชื่อครับ Sour cream Natural Ingredient ส่วนผสมจากธรรมชาติ ผ่าน เพื่อความชัวร์ก็พลิกไปดูที่ส่วนผสมครับว่าทำมาจากนมหรือครีมจริงไหม ก็จะเห็นว่าทำมาจากครีม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นมขาดมันเนย สามเปอร์เซ็นต์ ผ่านทานได้ครับ Sour cream ของแคโรไลน์ดูส่วนผสมมีครีม ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นมโค สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นมผงขาดมันเนย สี่เปอร์เซ็นต์ ผ่านทานได้ครับ Sour cream ของแอโร่ดูส่วนผสมก็ทำมาจากครีม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นมโค สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นมขาดมันเนย สี่เปอร์เซ็นต์ มี ไอ เอ็น เอส หนึ่งสี่สี่สอง Modified Starch หรือว่าแป้งดัดแปลงครับ ตัวนี้ก็ใส่ในปริมาณเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มความข้นเหนียวให้กับ sour cream นั่นเองครับ แบบนี้ทานได้ครับ ต่อมา light cream หรือที่เรียกว่าครีมใส่กาแฟ coffee cream หรือ table cream ตัวนี้ก็จะมีไขมันอยู่ระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้ามีไขมันนม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ light cream ตัวนี้ก็จะถูกเรียกว่า single cream ครับ Extra Yield Cooking Cream ของ Anchor เป็นครีมสำหรับทำอาหารครับ อย่างแรกดูที่ชื่อครับ เขาก็จะบอกเลยว่าเป็นครีมแท้นะ มีมันเนย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น single cream ดูส่วนผสมทำมาจากครีม ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นมโคขาดมันเนย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มี milk solid สี่เปอร์เซ็นต์ milk solid ก็คือของแข็งในนมนะครับ พวกโปรตีน น้ำตาล และธาตุต่างๆ แล้วก็สารทำให้คงตัวต่างๆครับ เป็นครีมแท้ทำจากครีมแล้วก็นม แบบนี้ทานได้ครับ cooking cream ของเอ็มบลอง มีไขมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครีมแท้ทำจากครีม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ทานได้ครับ Whipping cream ตัวนี้เมื่อนำมาตีก็จะฟูเป็นวิปครีมที่เราคุ้นเคยกันนะครับ Whipping cream จะมีไขมันนมอยู่ระหว่าง สามสิบถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช้ใส่ในเครื่องดื่ม ขนมเบเกอรี่ หรือว่าทำอาหารก็ได้ครับ Culinary cream ของ Anchor ตัวนี้ก็เป็นครีมสำหรับทำอาหารนะครับ เราก็พลิกไปดูที่ส่วนประกอบ ตรงชื่อเขาก็บอกว่าเป็นครีมแท้ ผ่าน มีไขมันเนยไม่น้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น Whipping cream ทำจากครีม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ทานได้ครับ Whipping cream ของ Anchor มี สอง ขนาดครับ เป็นครีมแท้ ไขมันเนยไม่น้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น Whipping cream ทำจากครีม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทานได้ครับ Whipping cream ของ เอฟ แอนด์ เอ็น Magnolia พลิกไปดูข้างกล่องตรงชื่อเขาก็เขียนว่าเป็นครีมแท้ผ่านการพาสเจอไรส์นะ พอดูที่ส่วนผสมก็เป็นครีมแท้จากนมโคเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ทานได้ครับ Whipping cream ของโฟร์โมสเขาก็บอกไว้หน้ากล่องเลยว่าเป็นครีมแท้นะ พลิกไปดูที่ส่วนผสมก็จะเห็นว่าเป็นครีมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี ไอ เอ็น เอส สี่ศูนย์เจ็ด ด้วย ก็คือคาราจีแนน สารสกัดจากสาหร่าย ช่วยทำให้ Whipping cream คงตัวขึ้นนะครับ ทานได้ครับ Whipping cream ของเมจิเป็นครีมแท้ทำจากครีมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทานได้ครับ Whipping cream ของเอ็มบลองมีไขมัน สามสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นครีมแท้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทานได้ครับ Whipping cream ของตาตัว เป็นครีมแท้ทำมาจากครีม เก้าสิบแปดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ทานได้ครับ Whipping cream ของแอโร่ดูชื่อเป็นครีมแท้ ครีมแท้จากนมโค เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ทานได้ครับ Whipping cream ของเวสโกดูชื่อเป็นครีมแท้ทำจากครีมแล้วก็นมแบบนี้ทานได้ครับ วิปครีมกระป๋อง พวกนี้ก็จะเป็นครีมที่ตีขึ้นฟูแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลย ทั้งใส่เครื่องดื่มหรือว่าทานเล่นก็ได้ครับ วิปครีมกระป๋องของ Anchor ครับ ดูที่ชื่อเขาก็จะบอกเลยว่าเป็นครีมแท้กลิ่นวานิลานะ ดูที่ส่วนผสมก็จะเห็นว่าทำมาจากครีม แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นมพองมันเนย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีน้ำตาล สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ แบบนี้ทานได้ครับ ถึงจะมีน้ำตาลแต่ก็มีในปริมาณน้อยนะครับ แล้วเขาก็มีข้อมูลโภชนาการบอกไว้ด้วย เราก็สามารถดูข้อมูลตรงนี้เพื่อคุมคาร์บได้ครับ วิปครีมกระป๋องของตาตัว เป็นครีมแท้ ทำมาจากครีม เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นมพองมันเนย ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สามเปอร์เซ็นต์ ทานได้ครับ น้ำตาลไม่เยอะมาก หมดกระป๋องนี้ก็มีคาร์บประมาณ ยี่สิบสอง กรัมเองครับ ครีมผสม ครีมเทียม หรือ Non-dairy เป็นครีมที่ผสมหรือทำมาจากน้ำมันพืชก็ได้ครับ มีการแต่งสีแต่งกลิ่นให้เหมือนกับครีมแท้นะครับ อันนี้สายคีโตเราก็ควรเลี่ยงครับ เวลาเลือกเราก็สังเกตที่ชื่อเลยครับ เขาก็จะบอกเลยว่าเป็นครีมเทียมนะ Non-dairy หรือครีมผสมแบบนี้ครับ พอพลิกไปดูที่ส่วนผสมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทำมาจากน้ำมันพืช หรือไม่ก็ผสมน้ำมันพืชด้วยครับ แบบนี้ครับ เห็นแบบนี้เราก็ควรเลี่ยงนะครับ สรุปวิธีสังเกตหรือเลือกซื้อครีม หนึ่ง ดูชื่อก่อนว่าเป็นครีมแท้ไหม ถ้าใช่ก็ไปข้อสองครับ ดูส่วนผสมว่าทำมาจากนมหรือครีมแท้ไหม ถ้าใช่ก็โอเคแล้วครับ ถือว่าผ่านทานได้ครับ ก็คือให้เราดูทั้งชื่อและส่วนผสมควบคู่กันไปนะครับ เพื่อความชัวร์เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการเลือกซื้อครีมสำหรับสายคีโตไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวในตอนหน้าเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปเลือกซื้อเนยกันครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ